ชาวเน็ตก็ชื่นชมเพราะว่าตอนที่ที่มีคนแอบถ่ายอ่ะคือมันไม่ได้มีกล้องถ่ายกันเองเห็นปะ
อืมอืม
คือเขาช่วยด้วยความที่แบบเป็นเป็นคนมีน้ำใจจริงๆแต่ไม่รู้ว่ามีคนเนี่ยถ่ายจังหวะเนี่ยเอาไปลงพอดีเลยค่ะ
อืมอืม เออมันดีตรงท่าลงเนี่ยแหละนะ
เออ ท่าลงท่าลง
ฮะ
เออ
เออ
เออโอปป้าเต็มที่เต็มหน้าเลยโอปป้า
เนี่ยบางคนก็บอกโอ้โหนี่ไงที่มาของคำว่าทำบุญก็ได้บุญเลย
ใช่ครับ
อืม ครับอ่ะเดี๋ยวพักกันครู่เดียวคุณผู้ชมช่วงหน้ามาดูเหตุการณ์สุดสยองในพื้นที่โรงงานแคบหมูที่เชียงใหม่หน่อยเจ้าของกำลังหั่นหนังหมูใช้เครื่องหั่นนะแล้วพลาดมือเข้าไปติดปรากฏโดนหั่นมือเละครับ
ฮะ
ใหม่ Cellox Purify Premium หนาสามชั้น ซึมซับมากกว่า ต้องพิสูจน์ คิวมินซี เครื่องดื่มขมิ้นชันสกัด ผสมเลมอน มีเคอร์คิวมินและแอลกลูตาไทโอนจากญี่ปุ่น สดชื่น อร่อย คิวมินซี คิวสำคัญทุกวันของชม
จะทำให้ผิวของเราสบายสบายทำให้ผิวหนูได้ผ่อนคลาย
ได้สัมผัสลมสบาย รู้สึกเหมือนใส่ MamyPoko Pants Premium Extra Dry เลย
เพราะมีรูเล็กๆให้ลมผ่านช่วยระบายความอับชื้นระบายอากาศสามร้อยหกสิบองศาซึมซับเร็วแห้งไม่ต้องพักผิวก็ยังสบาย
แห้งสบายตัวก็ยิ้มกว้างเลย
Premium Extra Dry MamyPoko ทุกสัมผัสคือรักอ่อนโยน
Unicharm.
หอย ขนอขนอต้มยำเปรี้ยวสีจี๊ดต้มยำเด็ดแซ่บทุกต้มยำขนอต้มยำแซ่บปรี๊ดขนอต้มยำก้อนและขนอเล้งต้มแซ่บ
หายใจแล้วไปต่อ Halls เอ็กซ์ เอส
Happy ค่ะมีโอ Creamy Treat เวลาไหนก็ happy happy เวลาป่วย happy ตอนเบื่ออาหาร happy ตอนเป็นเด็กดี happy ได้ทุกเวลามีโอ Creamy Treat
Mix ความซ่าเข้ากับทุกอารมณ์ ดื่มด่ำให้สุดแล้วมาเปิดจังหวะซ่าไปกับโค้ก
ชิไปเล่นข้างนอกกัน ไปเถอะนะ
ยังไงก็ไม่ไป เพราะชิรู้ว่าไม่มีที่ไหนเย็นใจเท่าที่บ้าน Mitsubishi Heavy Duty มีแผ่นกรอง พี เอ็ม สองจุดห้า เปิดได้ทั้งวันสุขภาพดีทั้งบ้าน
มองหาแอร์มองหาโอชิ
พลังต่อสู้กับแบคทีเรียในทุกขนแปรง ใหม่ Colgate Slim Soft Charcoal ใหม่ Celox Purify Premium หนาสามชั้น ซึมซับมากกว่า ต้องพิสูจน์
แค่มีมอคโคน่า
ก็ทำให้คุณดื่มด่ำกับช่วงเวลาแห่งความสุขได้ เริ่มที่ความหอมอร่อยจากอโรมาล็อกเฉพาะในมอคโคนา
อ้ำท้ายคุณลอง
การช่วยลดเลือนริ้วรอยที่ชัดและวัดได้อยู่นี่แล้ว
ใหม่ L'Oreal Paris Pro Retinol Serum พร้อม Pro Retinol ริ้วรอยดูลดเลือน เส้นต่อเส้นที่บริเวณ แปด จุดสำคัญ
พิสูจน์การช่วยลดเลือนริ้วรอยที่ชัดและวัดได้
ใหม่ L'Oreal Paris Pro Retinol Serum
สนับสนุนโดย All New Isuzu Mu X เหนือทุกความเชื่อเหนือทุกความสำเร็จ คุกกี้มาติเน่ซูซู อร่อยเข้มเต็มรสช็อกโกแลต ปลาแมคเคอเรลชิ้นโต เนื้อแน่นในซอสมะเขือเทศ ปาปี้ อร่อยตัวพ่อ
เจ็ดนาฬิกาห้าสิบสามนาทีเชิญที่หน้าจอทีวีนะฮะมีเหตุแคปหมูสยองเจ้าของมือเละอ่ะค่อยดูแคปหมูข้างๆคุณรังสีมาก่อนนะก่อนมันจะเป็นเกลียวๆอย่างเงี้ยมันต้องเป็นเส้นๆก่อน
ครับ
แล้วก่อนมันจะเป็นเส้นๆมันต้อง
อืม
มันต้องเป็นแผ่นใหญ่ๆใช่ไหม
เป็นคล้ายๆนี่คือแผ่นหนังหมูแผ่นหนังหมูแล้วเวลาจะหั่นเนี่ยถ้าเป็นโรงงานเล็กๆเป็นร้านเล็กเขาจะรูดด้วยมีด
ครับ